ช่องเม็กที่นี่ช่องเม็ก เมืองอุบลเด้อพี่น้อง รถน้ำมันกำลังเข้าเลยเบิ่งนั่นนี่ โอ้คึกคักแล้วพี่น้อง เปิดได้อาทิตย์หนึ่งเนาะครับนี่เนาะ โอ้รถหลายแล้วพี่น้องพี่ มาแต่ตุงเทียบพุ่นน่ะ โอ้ รถบักทุเรียนรถสินค้าก็สิเข้าแล้ว โอ้คึกคักแล้วพี่น้อง3 ปี 3 ปีที่รอคอย เปิดแล้วพี่น้อง คนลาวเข้ามาพุ่นน่ะ โอ้สินค้าลาวเข้ามานี่ โอ้คึกคักแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อไปสิมาค้าขายพี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เปิดแล้วเปิดแล้ว รถหลายจนมีหม่องจอดพี่น้องมาที่นี่ โอ้หม่องจอดรถบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ตลาดผลทาง
โอ้ตลาดของปลาโอ้ไปย่างจักหน่อยไหม ไปเบิ่งกันของปลาก่อนพี่น้องจักหน่อย จอดได้บ่นั่น
250จ้ะขายถูก โอ้นี่เมียนี่ เป็นด้วยคอยเห็นดิ โอ้ยถุงขาดก็เอา
คือบ่เอา200
หน่อจะมาต่อคนสองค่ะ200เบิดไปอยู่เฮือน200
200ก็จะเอาอยู่จากถุง
เนาะ พอดีหมดตัวนี้200
พอดีเบิด
เออ
ว่าก็จะให้เพื่อนเลย
โอ้ย250แล้ว
โอ้งามเนาะ
มันสิกินอยู่เว้ย
ตัวนี้มันบานแล้วเนาะปลาเนาะ หอยหน้าตัวนี้ เห็ดปวกเห็ดปวก
เนี่ยเราก็อยู่บ่ เนี่ยอยู่บ่
เปื่อยงาม เห็ดเผาะ
เฮ็ดแล้วเพิ่น
เออหอยเดือ
เพิ่นได้เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเด้ หอยเดือจ้ะ หอยจักบาทให้
เด้อ
หอยเดือ200 เป็นนั้นอีกอ่าง เห็นแต่ตุ๊ดนี่เนาะ คือเป็นแต่แซ่บนะบ่
บักจองปีนี้บ่นี่
แม่นแม่น
หอยเดือปลาแม่นมันสิสูญพันธุ์แล้วตัว
หน่วยเดียวค่ะ
บักจองมาได้ไสครับตัวนี้ จองลาวบ่ เออ เห็ดเผาะ อึ่งยาง เห็ดปวก มาโดนแล้วบ่
180 180
ขอฝ่าย
ไปนะแต่ว่าหนังหลายค่ะได้คนตัวเฮ็ดพอค่ะพอหนังได้เลยแล้ว
อืม
ปกติทั่วไปที่ว่าถูกนะ เฮ็ดทั่วไป ไปแล้วว่างแล้วจ้า โอ้ยบ่ได้ไป
เบิ่งปลาเบิ่งของแท้เบิ่ง
เข้าใจ
ขอฝ่ายเด้ เพาะฝ้าย เห็ดปวก อะโวคาโด มันแก่อยู่บ่ หรือมันสุกอยู่ ใส่เบิ่งก่อน เอา40ติล่ะแม่ค้า เดี๋ยวโลหนึ่ง ลองเบิ่งอยู่บ่ 40เด้อ แม่ค้า เอาโลดจะลองเบิ่งเนาะ บ่เคยกินสายพันธุ์นี้นะ พันธุ์อีหยังก่อ บ่ฮู้ว่าติ
บ่มักกิน
บ่ มันแก่บ่น้อนี่ ใส่ถุงสิใส่เบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวตัวนี้สุกแล้ว ตัวนี้มากกว่า
เออ หมากแบบนี้บ่เคยกินแบบนี้ อันนี้เด้ แบบ มันมีหลายพันธุ์เนาะ แบบนี้มันจะโดนแม่นบ่ หลายมื้อแม่นบ่จั่งสิสุก
ตัวนี้กินได้เลย ตัวนี้จะออกมันกว่าตัวนี้
แม่นบ่ แต่ว่ามันแก่แล้ว ผมเบิ่งคือมันน้อยๆนะนี่
มันสุกแล้วค่ะ
แม่นบ่
จับ
พอบ่ โลหนึ่ง เอาออกจักหน่วยติล่ะล่ะ บ่ โอ้ ดีเนาะ เจ้า ได้บุญหลายๆ อ่ะ อะโวคาโด
กินอยู่บ่ ผู้คนอยากกิน แต่ว่าเห็ดปวกอยู่แล้ว เห็ดปวก
เห็ดเผาะ
ข้าวฝ่าย
หนังบ่มีบ่ หนังบ่ปน
หนังเบิด หนังเบิด มีแต่ฝ่าย ได้อยู่บ่
กินอยู่บ่เจ๊
ใหญ่ เป็นผัดค่ะ แซ่บ
โอ้ยเนาะ เจ้าบ่เอาพันธุ์หนังไปปลูกแน่เนาะ
หนังบ่มี
โอ้
หนังนี่บ่ได้เด้อค่ะ 180 ตกประมาณ400
อืม ครับ มีแต่ส่วนหลายเฮ็ดพอฝ่ายเนาะ ย่างไปอยู่บ่ กลับปะ